พระเยซูเจ้าทอดพระเนตรเห็นนาธานาเอลเข้ามาเฝ้าจึงตรัสถึงเขาว่า
นี่คือชาวอิสราเอลแท้ เป็นคนไม่มีมารยา
นาธานาเอลทูลถามว่าพระองค์ทรงรู้จักข้าพเจ้าได้อย่างไร พระเยซูเจ้าตรัสตอบว่า
ก่อนที่ฟิลิปจะเรียกท่าน เราเห็นท่านอยู่ใต้ต้นมะเดื่อ
นาธานาเอลทูลตอบว่ารับบี พระองค์เป็นพระบุตรของพระเจ้า พระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ของชนชาติอิสราเอล พระเยซูเจ้าตรัสว่า
ท่านเชื่อเพราะเราพูดว่าเราเห็นท่านอยู่ใต้ต้นมะเดื่อหรือ ท่านจะเห็นเหตุการณ์ที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นอีก
แล้วพระองค์ตรัสเสริมว่า
เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า ท่านจะเห็นท้องฟ้าเปิด และจะเห็นบรรดาทูตสวรรค์ของพระเจ้าขึ้นลงรับใช้บุตรแห่งมนุษย์